คุณผู้ชมครับ เตรียมตัวให้พร้อม 14 สาวไทยชุดใหญ่ พร้อมพลิกรูปแบบสุดชัด คัมแบ็กอันร้อนแรงของชัชชุอร และการปรับทัพครั้งสำคัญ เกิดอะไรขึ้นในแคมป์สาวไทย เกมนี้ตัดสินอนาคต คุณผู้ชมครับมาแล้วครับ 14 สาวไทยชุดปะทะสาธารณรัฐเช็กขนลุกสู้พลิกเข้าแบบสุดๆ ชัชชุอรคัมแบ็กพร้อมปะทะอย่างเต็มที่ เกิดอะไรขึ้นครับ มาเกาะติดสถานการณ์อัปเดตล่าสุดของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ก่อนลงสนาม VNL สัปดาห์ที่ 2 นัดที่ 3 ที่ฮ่องกงครับ พร้อมประเด็นที่ต้องโฟกัส เป้าหมายเก็บชัย 2 นัดเพื่อความอยู่รอดในการแข่งขัน VNL แถมยังมีอัปเดตข่าวด่วนนะครับ เมื่อโค้ชอ๊อดกิติพงษ์รัชตะเกรียงไกรครับ เรียกด่วนกำลังเสริม แคปหมูเปียโน สนธิกำลังทัพ VNL คาดการวิเคราะห์ชัดเกิดอะไรขึ้นในแคมป์สาวไทยครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแบบนี้ก็ฝากตรวจสอบ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้ เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าพิฆาตขนลุกสู้ของจริงครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรา ที่วันนี้จะมีคิวเจอกับสาธารณรัฐเช็กครับ มาอัปเดต 14 รายชื่อที่จะลงสนาม บอกได้เลยครับ งานนี้น่าสนใจกับการกลับมากัดฟันสู้ของชัชชุอรครับ ที่คัมแบ็กมายิงในชุด 14 คนเป็นที่เรียบร้อย ดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ มาเริ่มในตำแหน่งเซตเตอร์ครับ ก็จะเป็นทางด้านของพรพันธ์เกิดปราดกับณัฐนิชาใจแสน ขณะที่ลิเบโรนะครับ ก็จะเป็น 4 มนุษย์แป้นน้อยกับน้องเอกัญญรัตน์คำวง ส่วนในตำแหน่งมิดเดิลบล็อกครับคุณผู้ชม มีเซอร์ไพรส์ปรับ 1 ตำแหน่งนะครับ โดยจะใช้ทัดดาวนึกแจ้ง น้องไก่วิมลรัตน์ธนัทพันธ์ และการเปิดตัวนะครับ กัญญรัตน์ขุนเมืองนะครับ มาประจำการครั้งแรกใน VNL 2025 ด้วยนะครับ โดยมีการคาดการณ์กันว่าที่ต้องสาเหตุมีการปรับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะสภาพร่างกายของหัตถยาบำรุงสุข ที่อาจจะไม่สมบูรณ์ในตอนนี้นั่นเองครับ จากตำแหน่งมิดเดิลบล็อกครับ มาดูหัวเสาครับ เรียกว่าโอ้โหเซอร์ไพรส์แบบสุดๆ แน่นอนครับ น้องเพียวอัชราพรคงยศเป็นกัปตันทีม โดยมีชัชชุอรโมกศรีครับคัมแบ็กกลับมาสู่ทีมหลังไม่มีชื่อในเกมกับอิตาลีนะครับ แล้วก็จะมียูฟ่านภรศิลป์โพออมสินศศิภาพรจันทรวิสูตรและวริศราศรีทาเลิศนะครับ ส่วนในตำแหน่งบีกหลังครับ กลับมาเป็นที่เรียบร้อยก็คือ พิมพิชยากกลำกับธนัชชาสุขสดนะครับ โดยมีโค้ชอ๊อดกิติพงศ์รัชตะเกรียงไกรนะครับ เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน งานนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าท่าทีของการประกาศรายชื่อกองทัพสาวไทยเราเนี่ย ครั้งนี้ออกมาช้าที่สุดเลย เพราะว่าต้องมีการจัดขบวนทัพกันใหม่ครับ แล้วก็ต้องอ่านสถานการณ์ของการแข่งขัน VNL 2025 ที่น่าสนใจ เพราะว่าโอ้โหตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยนะครับตอนนี้สาวไทยของเราหล่นไปอยู่อันดับที่ 16 ของตารางนะครับสุ่มเสี่ยงที่จะต้องดิ้นรนการตกชั้นอย่างหนักครับโดยมีเกาหลีอันดับ 17 แล้วก็เซอร์เบียอันดับ 18 เซอร์เบียยังไม่ชนะใคร เกาหลีชนะ1แล้วก็แพ้ 5 เท่ากับไทยนะครับและที่สำคัญเกมตัดสินของสาวไทยเนี่ยเริ่มจากเกมกับสาธารณรัฐเช็กเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้ทราบเช็กเนี่ยดูสถานการณ์ก็รอดไปแล้วล่ะนะครับแต่ว่าทีมสาวไทยของเรานะครับต้องพยายามคว้าชัยชนะนัดที่ 2 นะครับใน VNL 2025 ให้ได้นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยฝรั่งเศสเก็บชัยชนะไปแล้วนะครับเป็น 2 นัดเชกเช่นเดียวกับเบลเยียมครับที่สามารถสยบเกาหลีใต้นะครับก็คว้าชัยชนะเป็น 2 เกมสถานการณ์บีบบังคับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยแบบ 100% ถ้าต้องการอยู่รอดถ้าต้องการ end game ในปี 2025 ด้วยการเล่น VNL ต่อไปเนี่ยนะครับทีมสาวไทยต้องชนะทั้งเกมกับเช็กแล้วก็บัลแกเรียคือถ้าชนะได้1เกมเนี่ยมันก็จะอุ่นใจขึ้นมาอีก1 step ถ้าชนะเกมเนี่ยมันก็จะไกลไปสถานการณ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองแต่สิ่งที่ต้องพูดถึงกันแบบตรงไปตรงมาครับก็คือด้วยศักยภาพของทีมสาวไทยคือไม่ใช่ว่าจะไม่ top form นะครับเกมกับญี่ปุ่นเนี่ยชี้ชัดเลยว่าโหถ้าเราจัดเต็มใส่จริงเนี่ยผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไงแต่สิ่งที่โค้ชอ๊อดจะต้องปวดหัวตลอดการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือเรื่องของสภาพร่างกายของนักกีฬาตัวหลักที่มีทั้งเรื่องของขาดความมั่นใจนะครับมีทั้งเรื่องของสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์มีอาการบาดเจ็บเรื้อรังมาอย่างกรณีของออนเนี่ยชัดเจนมากๆเธอยังไม่ได้เล่นให้กับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยด้วยสภาพ 100% เลยนะครับคือมีอาการบาดเจ็บติดตัวมานะครับแล้วเกมกับญี่ปุ่นเนี่ยลงไปได้แค่2เซตก็เจ็บนะครับต้องกลับไปอยู่ในศูนย์พันธสำรองนะครับแล้วก็หายเกมอิตาลีหลายคนก็แอบเป็นห่วงมากว่าโอ้โหจะไหวหรือไม่นะครับแต่พอมีชื่อกลับมาครั้งนี้เนี่ยหลายคนก็รู้สึกใจชื้นมากยิ่งขึ้นพิฆาตผมพอสมควรนะแล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นครับกับสถานการณ์อัปเดตแบบสดๆร้อนๆก็คือการแก้ปัญหาของโค้ชอ๊อดกิติพงษ์รัชตะเกรียงไกรครับที่มีการเรียก2นักกีฬาเยาวชนเข้ามาเสริมเป็นที่เรียบร้อยครับ2คนดังกล่าวเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับคนแรกก็คือในส่วนของแคปหมูสุภาวดีพันวิไลครับหัวเสาอนาคตไกลเจ้าของส่วนสูง188เซนติเมตรนะครับนี่คือบินตามมาสมทบบินจากเกาหลีมาที่ฮ่องกงเลยและอีกหนึ่งคนครับเป็นดาวโรจน์อนาคตไกลอีกหนึ่งท่านน่าก็คือในส่วนของนะครับณัฐิกาวสารส่วนสูง184เซนติเมตรงานนี้น่าจับตามองครับเพราะมีการวิเคราะห์กันว่า การสนธิกำลังกันนะครับ ระหว่างทีมเยาวชนกับทางการแข่งขัน VNL เนี่ยถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยต้องการที่จะจบ หรือปิดจ็อบในสัปดาห์ที่ 2 ที่ฮ่องกงเลย หลังจากผ่านเกมยากทั้งกับญี่ปุ่นและก็อิตาลี แบบไม่ได้เสียศูนย์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แต่พอมาถึงเกมกับสาธารณรัฐเช็กที่ดูแล้วยังมีโอกาสนะครับ แล้วก็เกมกับบัลแกเรียเนี่ยก็ยังมีโอกาสมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อความอุ่นใจก็เลยเรียกเข้ามาเพิ่มอีก 2 คน กลายเป็นว่าตอนนี้นะครับ คณะทีมของทีมสาวไทยใน VNL สัปดาห์ที่ 2 ที่ฮ่องกง จากเดิมที่เป็น 14บวก2เนี่ย ก็จะปรับมาเป็น 14บวก4นะครับกันเอาไว้ในสถานการณ์นะครับ เกมกับเช็คก็คืออย่างที่เรารู้เราทราบว่า เราเห็นแล้วว่าสภาพของชัชชุอรเนี่ยอาจจะไม่ได้100%ก็ดูสถานการณ์ว่าถ้าเกิดมีปัญหาก็อาจจะนัดที่ 2 ก็จะเสริมน้องแคปหมูเข้าไปแทนหรืออะไรต่างๆเนี่ยเพื่อเป็นการปรับกลยุทธ์และเพิ่มมิติของทีมให้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ผมพูดได้เลยนะครับคุณผู้ชมว่าสถานการณ์นี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจสุดๆนะครับ แล้วก็จะเป็นโบนัสสำหรับแฟนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยด้วยนะครับเสาร์อาทิตย์นี้เดือดแน่ๆนะครับกับทั้งเช็กและก็บัลแกเรีย โดยถ้าหากทีมชาติไทยเนี่ยนะครับมีเงื่อนไขเราชนะสาธารณรัฐเช็กได้เนี่ยนะครับนอกเหนือจาก ranking ที่จะบวกเยอะนะ3-0เนี่ยบวก 10.86 ถ้า3-1 ก็บวกไป 8.36 ถ้า3-2 ก็ 5.86 นะครับ เพราะว่าด้วยการที่ทีมอยู่อันดับติดกันน่ะ เช็คอยู่อันดับ 13 เราอยู่ใน 14 นะครับ ถ้าเราคดเช็คได้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ ranking ที่บวกเยอะนะ สถานการณ์ในการอยู่รอดก็จะมีความอุ่นใจไปได้ระดับ 60-70%เลยนะครับ ซึ่งก็ไม่แปลกใจที่โค้ชอ๊อดก็จะมีการวางแผนอย่างเข้มข้น อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องพูดถึงก็คือ ไม่ใช่เกมกับเช็คเท่านั้น เกมกับบัลแกเรียเนี่ยแทบจะเป็นหนึ่งเกมตัดสินอนาคตของสาวไทยได้เลยนะครับ คือถ้าเกมกับเช็คเนี่ยนะครับ เราชนะก็แบบรอดไป 60 แล้ว แต่ถ้าเกิดชนะบัลแกเรียเนี่ย มันคือรอด 100%ไง ดังนั้นเนี่ยนะครับก็เลยทำให้นะครับกลยุทธ์ของสาวไทยก็ต้องมีการปรับขนาดทีมให้ใหญ่ขึ้น มีการกันแผน มีการวางหมากให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพื่อให้สถานการณ์ของทีมสาวไทยของเราเนี่ยสามารถที่จะพิสูจน์ผลงานเอาตัวรอดให้ได้นะครับ เมื่อมาดูณจุดๆนี้นะครับ สรุปแบบตรงๆนะครับสำหรับมุมมองของผมนะครับก็ถือว่าเราคิดเร็วทำเร็วนะครับ ไม่ได้ปล่อยให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นเกียร์ว่างนาน ผมชอบประเด็นนี้นะ คือเมื่อมีปัญหาสตาฟโค้ชก็ต้องเร่งอุดช่องโหว่นะครับ เพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าออกมาให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ และสำหรับคุณผู้ชม คิดยังไงเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจำหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับ และก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิม ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปบันทึกตัวนี้ เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม บวกกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อย คุณคิดว่าสาวไทยจะผ่านไปได้ไหม พบกันใหม่ในเกมถัดไป สวัสดีครับ